ออกมาเลยเพื่อนเจ้ามังกรโบราณวาเวลดากอนอุ้ยเปิดสถานที่ใหม่ อุ้ยอุ้ยด้านบนอะไรวะเนี่ยขุดสถานที่ใหม่วิหัวกะโหลกตัวอะไรวะเนี่ยเอาล่ะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนายอาตีปะไปนะครับกับเกม Crazy Dino Park สร้างสวนไดโนเสาร์สุดบ้าคลั่งกันอีกเช่นเคยนะครับผมมาสำหรับในวันนี้ก็เรียกได้ว่าพิเศษกันเลยทีเดียวเรากำลังจะมาเปลี่ยนร่างเจ้าอีกัวโนดอนให้เป็นร่างสุดท้ายและเราก็จะมาประกอบชิ้นส่วนเจ้าวาเวลดากอนหลังจากรอมา ครึ่งเดือนกันเลยทีเดียวเสร็จสิ้นเจ้าตัวนี้เราจะได้ไปขุดฟอสซิลในสถานที่ใหม่กันสักทีนะเดี๋ยวมาดูกันว่าในวันนี้จะน่าสนุกตื่นเต้นแค่ไหนดีเดี๋ยวเราก็จะพามาดูเจ้าวาเวลดากอนตัวนี้เลยนะแม่ก็จะขุดได้ฟอสซิลชิ้นเล็กมานี่แทบอ้วกเดี๋ยวก่อนอื่นเราจะต้องทำการประกอบเจ้าอีกัวโนดอนขึ้นมาก่อนนี่ดูสิอุ้ยเจ้าตัวนี้นี่ร่างสุดท้ายก็จะเห็นได้ว่าหน้าตานี่น่ากลัวกันเลยทีเดียวแปลกๆมาเจ้าตัวเล็กรวมร่างฟริงร่างที่สองเปลี่ยนเป็นร่างสามครับผม ร่างสุดท้ายเราจะได้ต่อสู้ให้เห็นในวันนี้เจ้าอีกัวโนดอนสองตัวรวมกัน เปลี่ยนร่างสุดท้ายสัตว์ประหลาดเฮ้ย ตัวอะไรวะเนี่ยเฮ้ยมีแขนเหมือนปูเลยเพื่อนหน้าตาก็แบบนี้อุ้ยเหมือนตัวตลกเหมือนกันนะแวะมาดูพลังของเจ้านี่กันหน่อยสินี่ไงนี่มีเลือดถึง357กันเลยทีเดียวโจมตี66ก็ถือว่าพอใช้ได้ speed อาจจะไม่เยอะป้องกันก็ พอได้นิดหนึ่งงั้นก็ถึงเวลาของเจ้าวาเวลดากอนประกอบร่างเจ้ามังกรวาเวลดากอน ออกมาเลยเพื่อนสิ่งมีชีวิตตำนานอีกหนึ่งอุ้ยเฮ้ยได้ตัวใหม่กันสักทีดูสิรออีกประมาณ3 วัน <laughs> เร่งไปเลยละกันอุ้ยเสียเวลา อุ้ยนี่มันกรงของเจ้ามังกร ออกมาเลยเพื่อนเจ้ามังกรโบราณวาเวลดากอนอุ้ย โอ้โห มีแบบว่าตัวเขียวๆแล้วก็มีปีกเล็กๆสำเร็จภารกิจเลยเพื่อน นี่แล้วก็ สร้างไอตัวนี้ดากอนแล้วก็โทฟี่ ภารกิจต่อไปก็คือปลดปล่อยเจ้าแอมโมไนท์แม่ให้เป็นอิสระอัปเกรดสไปโนซอรัสอุ้ยเลือด105โจมตี46ป้องกัน34 speed 105ครับผมเปิดสถานที่ใหม่ อุ้ยอุ้ยด้านบนอะไรวะเนี่ยเลเวล132เหมือนจะมีให้แบบว่าปลดล็อกโซนแบบอุ้ยอะไรไม่รู้โคตรล้ำส่วนเลเวล124ก็จะมีตรงนี้ซึ่งคือ Secret Location ขุดสถานที่ใหม่วิหัวกะโหลกตัวอะไรวะเนี่ยแล้วดูก้อนหินที่เราเจอเฮ้ยไม่ธรรมดากันเลยทีเดียวหัวกะโหลกของเจ้าตัวนี้นี่น่าสนใจ เอาละเดี๋ยวเราก็จะต้อง แม่ไม่ค่อยได้ขุดให้ทุกคนได้เห็นเลยนะเฮ้ยเป็นเวลานาน โอ้ หัวกะโหลกของมันจะต้องหาให้ครบเอาละฟรึบเครื่องสแกน ขาดอีก2ชิ้นปั๊บปั๊บปั๊บขอให้เจอเพื่อน เฮ้ยฟรึบ อุ้ยพอดี อุ้ยกระดูกชิ้นแปลกๆกันทั้งนั้นมาเริ่มมาก็ประกอบ2ชิ้น แล้วก็ต้องใช้เครื่องสแกนที่ตรงนี้คุ้มที่สุดแล้วนะฟรึบ แล้วเราก็เจอชิ้นสุดท้าย ยอดเยี่ยมคราวนี้ก็โอ้โหกระดูก เจอก้อนหินในแมปนี้เข้าไปนี่บอกเลยว่ามึนหัว เฮ้ยฟรึบสแกน เจอไม่กี่ชิ้นตัวใหม่2ตัวมาแล้วเพื่อนเจ้าตัวนี้โอ้โหหน้าตาแบบ <laughs> สงสัยจะเป็นสไปโนซอรัสนี่อย่างที่ภารกิจบอกส่วนเจ้าตัวนี้ รูปร่างรูปทรงอย่างกับนกยักษ์น่าสนใจเดี๋ยวพี่จะต้องไปขุดแล้วก็ประกอบกันให้ได้เห็นไม่อยากจะเห็นตัวใหม่กันไหมเอ่ยสำหรับตอนนี้เราจะลองใช้ตัวใหม่ออกต่อสู้ไปเลยเพื่อนอุ้ยเจอแบบเฮ้ยคู่ต่อสู้เหมือนกัน <laughs> ถึงกับหัวเราะกันเลยทีเดียว48จึ๊บ เอาดิ โจมตี91 73เจ้าตัวนี้นี่มันโจมตีแรงเหลือเกิน31วิกดเฟล ว้าวโบร72ตอนนี้ก็ค่อนข้างสูสีแต่ตัวแม่นนี่มันโหดกว่าเราเยอะวิชะอุ้ย72ดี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 คิดติเคิลหน่อย ว้าวเจ้าตัวตลกโอ้ยจะตาย เอ้ยทำได้ดีแล้วนะ แต่ก็ยังไม่ดีเท่าที่คิด <laughs> เจ้าอีกัวโนดอน โอ้โห ถือว่าใช้ต่อสู้ได้อยู่แต่ต้องมีสมาธิมากกว่านี้ ไม่งั้นจะพ่ายแพ้ เอาละสังหารมันฟรึบ71อุ้ยอุ้ย ไม่คลิเลยเพื่อนฟรับ60ตอนนี้จะไปทันอะไร เอ้ยดูสิ อุ้ย360ปึ๊บ39ปึ๊บโอ้โหเฟล ไม่ ดีๆขี้บ่อยๆหน่อยปั๊บ เอ้ยปั๊บ มา74โอ้ยขี้ที83เจ้านี่มันตีแรงอยู่นะ คู่ต่อสู้เลือกมาใช้แสดงว่าเอาเรื่องอยู่ ว้าเรานี่แหละกดพลาดเยอะ <laughs> เอาละเจ้ามังกรวาเวลฟรึบ24ฟรึบ24ฟรึบโอ้ยโจมตี48ก็แรงอยู่ เฮ้ยร่างแรกนี่ก็เอาเรื่องตั้งแต่เด็ก ชึบ เฮ้ยชึบ โอ้โห24 3ทีนี่ก็แรงอยู่นะ ต้องถึงคิวของเจ้านี่จัดการ 78อุ้ยเอาอุ้ย74รีบฆ่ามัน เจ้าตัวเล็กนี่แน่ อุ้ยเจ้าตัวใหญ่ของเราจัดการมันหน่อยสิ มาต้องเจอหน่อย โจมตีเป็นร้อยเลยเพื่อนโบร เริ่มหนาวหรือยังเอ่ย ยังไม่กลัวหรอก <laughs> แม่ศัตรูนี่โหดเหลือเกินช่วงนี้ เฮ้ยฟรึบ เฮ้ยฟรึบ แม่เอาตัวเด็กมาสู้ก็พ่ายแพ้ไปก่อน เอาเป็นว่าได้เห็นพลังของแม่ตัวใหม่ของเรากันแล้วใช่ไหม ทั้งเจ้ามังกรโบราณแล้วก็เจ้าอีกัวโนดอนร่างสุดท้าย แล้วเดี๋ยวคราวหน้านะครับผมเราจะมาให้กำเนิดเจ้าตัวนี้สไปโนซอรัสแล้วก็เจ้านกยักษ์สัตว์เลื้อยคลานบินได้โบราณใครที่อยากจะรีบดูตอนหน้านะครับผมยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยแล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมคนละนิดคนละหน่อยเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ตีรีบมาต่อตอนหน้ากันแบบรวดเร็วว่องไวกันด้วยในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนยังไงก็ไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ